เพราะว่าหากบ่าวคนหนึ่งจะนับความโปรดปรานของอัลเลาะห์เขาย่อมไม่สามารถนับมันได้อย่างครบถ้วน นับเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมดนะคะ วันนี้เรามาฟังทั้ง 8 ข้อดูค่ะ เผื่อเราจะได้ไปเป็นไอเดียแล้วก็ปรับใช้ในการเป็นบ่าวที่อัลเลาะห์ทรงประสงค์เพิ่มพูนริสกีให้ค่ะ ข้อ 1 8 เรื่องที่อยากขอบคุณอัลเลาะห์ก่อนเริ่มต้นวันใหม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุมผมเปิดสมอง อย่างที่ย่าเล่าไปนะคะ ว่าปีนี้เป้าหมายหนึ่งของย่าคือเป็นบ่าวที่สำนึกรู้คุณอัลเลาะห์มากยิ่งขึ้น รู้สึกลึกซึ้งให้ได้มากกว่าเดิม มากกว่าทุกๆปี และจากการมีเป้าหมายนี้ก็มาสู่การเชิญชวนพี่น้องเนี่ยให้ขอบคุณไปด้วยกัน เพื่อที่หัวใจของเราจะได้รู้สึกดีไปด้วยกัน พี่น้องสามารถหยิบกระดาษปากกาขึ้นมาทำสิ่งนี้ได้ในทุกๆวันเพื่อให้เรารู้สึกดีมากยิ่งขึ้น และเพื่อเพิ่มพูนริสกี และเพื่อพาตัวเองเข้าสู่เส้นทางแห่งการได้รับการเพิ่มพูนริสกี อย่างที่บอกไปนะคะว่าเราทรงโองการว่าหากพวกเจ้าขอบคุณข้าจะเพิ่มพูนให้แก่พวกเจ้าอย่างแน่นอน สุเราะห์อิบราฮิมโองการที่ 7 แปลว่าแน่นอนถ้าบ่าวคนใดเนี่ยทำการสำนึกรู้คุณอัลลอฮ์ยิ่งทำมากเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะยิ่งได้รับการเพิ่มพูน เพราะว่าหากบ่าวคนหนึ่งจะนับความโปรดปรานของอัลลอฮ์เขาย่อมไม่สามารถนับมันได้อย่างครบถ้วน นับเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมดนะคะ วันนี้เรามาฟังทั้ง 8 ข้อดูค่ะ เผื่อเราจะได้ไปเป็นไอเดียแล้วก็ปรับใช้ในการเป็นบ่าวที่อัลลอฮ์ทรงประสงค์เพิ่มพูนริสกีให้ค่ะ ข้อ 1 อัลลอฮ์จ๋าบ่าวขอบคุณที่ให้บ่าวได้มีลมหายใจใช้ในอีกหนึ่งวัน ถ้าไม่มีสิ่งนี้อดเล่นกับลูก อดอยู่กับคนที่รัก อดทำอะไรต่างๆที่อยากจะทำ อดกลับตัว เพราะฉะนั้นลมหายใจแต่ละวันอ่ะมันมีค่ามาก มีค่ามากกว่าเงิน100ล้านบาทซะอีก ถ้าเรารู้สึกขอบคุณจากหัวใจอ่ะเราจะรู้สึกว่าชีวิตแต่ละวันอ่ะมันมีค่ามากเหลือเกิน การใช้ชีวิตหมายถึงว่ายังมีชีวิตให้ใช้ มันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากๆอ่ะ ใช้ชีวิต มีชีวิตให้ใช้ อัลฮัมดุลิลละห์ข้อ 2 อัลลอฮ์จ๋าบ่าวขอบคุณ2มือที่ได้จับแก้มนุ่มๆของลูกตอนตื่น ข้อนี้นะคะ บางคนไม่เคยได้ขอบคุณ2มือที่เราใช้บากบั่น2มือที่เราใช้แสวงหาริสกี2มือที่เราได้ยกขึ้นขอดุอาค่ะ เพราะมี2มือนี้และมีประสาทสัมผัสที่รู้สึกถึงความนุ่มความแข็งทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะรู้สึกได้ว่าแก้มลูกของเราเนี่ยมันนุ่มเหลือเกิน เราต้องใช้2มือนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้อัลลอฮ์ยังคงให้มันปกติอะค่ะขอบคุณค่ะ อัลฮัมดุลิลละห์ได้รับแล้ว ยังได้รับอยู่ และคงยังอยากได้รับไปตลอดตลอด อัลฮัมดุลิลละห์ข้อ 3 อัลลอฮ์จ๋าบ่าวขอบคุณที่ช่วยเหลือบ่าว ให้สามารถยิ้มได้ตอนตื่นนอน และได้สรรเสริญ พระองค์ท่าน อย่างที่เรารู้กันนะคะ ถ้าเราไม่ให้ใครก็ให้ไม่ได้ ถ้าเราจะให้ใครก็ขวางไม่ได้ พี่น้องน่าจะรู้นะคะ บางคนน่ะตื่นเช้ามาด้วยการพ่นด่า แล้วก็วันนี้จะทำอะไรดี เบื่อจัง ตื่นมาอีกแล้วเหรอ คอเหี่ยวนะคะ การที่เราอ่ะได้ตื่นมาแล้วเรายิ้ม เพื่อไล่คอร์ติซอลแล้วก็ผลิตสารที่ชื่อว่าเอนโดรฟินซึ่งเป็นสารที่ระบบวิทยาศาสตร์ที่เราทรงสร้างขึ้นในสมองเนี่ยค่ะมันจะทำให้รู้สึกดีรู้สึกมีความสุขนะคะเป็นอะไรที่แบบขอบคุณอัลเลาะห์มากๆที่แบบฉันตื่นมาปุ๊บฉันยิ้มแล้วเวลาลงจากเตียงอะขาขวาถึงพื้นอัลฮัมดุขาซ้ายถึงพื้นขาซ้ายถึงพื้นยืนตรงลิลละยืนตรงปุ๊บอัลฮัมดุลิลละห์ครบจบประโยคได้สรรเสริญอัลลอฮ์แล้วอะค่ะสิ่งเนี้ยถ้าเราไม่ช่วยเหลือถ้าเกิดอยู่ชัยฏอนมายุตั้งแต่ตื่นอย่างเงี้ยค่ะตายแน่แกไม่ไหวแน่แกไม่มีเงินแน่แกหาเงินไม่พอแน่โอ้โหพี่น้องมันจะแย่ขนาดไหนเพราะฉะนั้นอัลฮัมดุลิลละห์ที่อัลลอฮ์ช่วยเหลือให้เรายิ้มออกและได้สรรเสริญอัลลอฮ์ในยามเช้าแน่นอนนะคะว่าเราควรจะใคร่ครวญดูอาตอนตื่นนอนด้วยดูอาที่บอกว่าเรามีชีวิตยามเช้าเพื่ออัลลอฮ์ยามเย็นเพื่ออัลลอฮ์ตายเพื่ออัลลอฮ์แล้วก็มีแต่อัลลอฮ์ที่เราจะกลับไปหามันจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยเปี่ยมปิติเต็มไปด้วยความหมายอย่างมากมายค่ะข้อ4อัลลอฮ์จ๋าบ่าวขอบคุณสำหรับเครื่องอำนวยความสะดวกทุกอย่างในเช้านี้น้ำที่ได้ดื่มน้ำที่ได้อาบน้ำละหมาดน้ำทุกหยดที่ได้เข้าห้องน้ำเอากันตรงๆค่ะพี่น้องในขณะที่บางคนตื่นเช้ามาแล้วใจลอยในตอนที่ล้างหน้าในตอนที่ใช้เครื่องอำนวยความสะดวกชักโครกต่างๆถามกันตรงๆถ้าเราขาดน้ำสักวันหนึ่งห้องน้ำไม่มีสักวันหนึ่งชีวิตเราจะลำบากขึ้นขนาดไหนเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่มีอยู่ได้รับอยู่ขอบคุณค่ะอัลฮัมดุลิลละห์ได้รับแล้วและยังอยากได้รับต่อไปตลอดเส้นทางข้อนี้นะคะก็อยากให้สำนึกรู้คุณอัลลอฮ์แล้วก็นึกถึงพี่น้องชาวปาเลสให้มากๆนะคะว่าเขาไม่มีบ้านไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกตอนนี้เขาต้องกินสิ่งที่ผสมกับอาหารสัตว์ผสมหญ้าเพื่อที่จะดำรงชีวิตอยู่ต่อได้ที่นอนของเด็กๆเป็นเต็นท์ที่เต็มไปด้วยน้ำเจิ่งนองแต่เรามีทุกอย่างวันนี้เราควรจะสำนึกรู้คุณอัลลอฮ์แล้วก็หันไปขอดุอาให้พี่น้องเราถึงจะถูกต้องอัลฮัมดุลิลละห์ได้รับแล้วขอให้พี่น้องเราได้รับในสิ่งที่เราเองก็อยากได้รับเสมอๆแบบนี้ค่ะน่าจะเป็นการงานที่มีความหมายต่อชีวิตและอัลลอฮ์ทรงพึงพอใจในตัวเราอัลฮัมดุลิลละห์ข้อ5อัลลอฮ์จ๋าบ่าวขอบคุณที่ให้บ่าวได้มีวาสนาตะฮัจญุดโปรดตอบรับคำวิงวอนของบ่าวด้วยเถิดอามีนก็เราทรงปลุกเนาะให้เราได้ตะฮัจญุดไม่ต้องกลัวไม่ตื่นค่ะถ้าเราปลุกยังไงเราก็ตื่นและการได้มีวาสนาขอดุอาในช่วงยามสุดท้ายของค่ำคืนเป็นช่วงที่อัลลอฮ์ทรงตอบรับคำวิงวอนเป็นดุอามุสตะญาบช่างเป็นวาสนาจริงๆพี่น้องลองขอให้อัลลอฮ์ปลุกดูนะคะและอย่าลืมพี่น้องชาวกาซาชาวปาเลสในดุอายามค่ำคืนของเรานะคะเพื่อวันหนึ่งที่เรากลับไปหาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ทวงถามเราว่าให้มีความเป็นความตายหนักขนาดนั้นเราทำอะไรบ้างเราจะได้มีผลงานไปเสนอกับอัลลอฮ์ค่ะเตรียมตัวกันตั้งแต่วันที่ยังมีลมหายใจข้อที่6อัลลอฮ์จ๋าบ่าวขอบคุณที่ให้บ่าวได้มีวาสนา เก็บ2รอกะอัตก่อนซุบฮีซึ่งดีกว่าดุนยานี้ทั้งใบและดีกว่าทุกสิ่งที่อยู่ในมันฉันรวยแล้วอัลฮัมดุลิลละห์ใครบอกนะคะก็คือท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนนะคะว่า2รอกะอัตก่อนซุบฮีเนี่ยค่ะดีกว่าดุนยานี้ทั้งใบแล้วก็ดีกว่าสิ่งที่อยู่ในมันแปลว่าผู้ศรัทธาที่เก็บ2รอกะอัตเนี่ยค่ะเป็นกลุ่มผู้ศรัทธาที่ไม่ขาดทุนเป็นกลุ่มผู้ศรัทธาที่ได้รับความมั่งคั่งร่ำรวยณที่อัลลอฮ์อย่าลืมเก็บกันนะคะ2รอกะอัตสั้นๆแต่รางวัลนั้นมหาศาลข้อที่7อัลลอฮ์จ๋าบ่าวขอบคุณสำหรับข่าวดีล่วงหน้านะเจ้าคะก็จะเป็นข้อหนึ่งที่ขอกับอัลลอฮ์ตลอดนะคะในดุอาก็คือขอซึ่งข่าวดีตลอดทั้งวันวันนี้ก่อนเริ่มงานก็เลยลองขอซึ่งข่าวดีล่วงหน้าย่าเป็นคนหนึ่งที่ชอบข่าวดีมากๆเลยนะคะทำให้ข้อนี้เรารักในการอ่านอัลกุรอานแบบใคร่ครวญเพราะว่าในอัลกุรอานนะคะอัลลอฮ์จะแจ้งข่าวดีให้แก่ผู้ศรัทธาเป็นระยะระยะเราจะได้ยินข่าวดีเราจะได้ฟังข่าวดีเราจะได้อ่านข่าวดีแล้วรู้สึกดีนั่นก็คือการเตรียมสวนสวรรค์แล้วก็ความสุขสงบไว้ให้เรานะคะลองเอาไปขอกันดูนะคะขอให้พี่น้องได้พบกับข่าวดีตลอดทั้งวันข้อที่8อัลลอฮ์จ๋าบ่าวขอบคุณที่ช่วยให้บ่าวอยู่ในท่าทางที่กระตือรือร้นและเบิกบานใจเพื่ออิสลามอย่างที่รู้กันนะคะไม่มีใครอยากทำงานแบบห่อเหี่ยวสังกะตายอ่ะเมื่อไหร่ที่เรานั่งหลังคุดคู้อะค่ะเราก็แบบจะหมดแรงแล้วนี่จะทำอะไรดีห่อเหี่ยวแต่เมื่อไหร่ที่เรานั่งตัวตรงนะคะแล้วมีจิตใจที่ตื่นเต้นว่าเราจะเตรียมสิ่งดีๆอะไรไว้ให้ฉันบ้างนะมันจะเป็นท่วงท่าที่กระตือรือร้นทำงานอะไรก็รู้สึกสนุกสนานนะคะและคุณลักษณะหนึ่งของผู้ที่ได้รับทางนำจากอิสลามนะคะคือเขาจะมีความเบิกบานใจเพื่อรับใช้อิสลามค่ะปิดจบด้วยคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์ได้รับแล้วอัลลอฮ์จ๋าขอความสันติความจำเริญความโปรดปรานขอให้ดุนยาเนี่ยรับใช้บ่าวก็คือขอให้เราไม่เป็นทาสดุนยานั่นแหละเพราะแก่นแท้จริงๆนะคะอัลลอฮ์สร้างดุนยาเนี่ยมาเพื่อรับใช้เราอัลลอฮ์ให้ทุกคนได้ใช้ด้วยไม่ว่าจะเป็นสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายรวมทั้งผู้ปฏิเสธศรัทธาแต่สำหรับโลกอาคิเราะห์นั้นอัลลอฮ์เตรียมไว้ให้เฉพาะผู้ศรัทธาเท่านั้นเพราะฉะนั้นผู้ศรัทธาที่หวังพบกับอัลลอฮ์ในสภาพที่มีเกียรติและได้รับทางกลับที่สวยงามแน่นอนค่ะว่าเขาต้องไม่ตกเป็นทาสของดุนยาเขาต้องใช้ทุกสรรพสิ่งในดุนยาที่เราสร้างมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้เขาได้ทำอิบาดัตต่ออัลลอฮ์แล้วก็ขอซึ่งความรู้ที่มีประโยชน์นะคะมีมายังบ่าวตลอดทั้งวันนะเจ้าคะอ่ะอันนี้ก็จบ8ข้อที่ขอนะคะก่อนเริ่มต้นวันใหม่ก่อนที่จะลุยงานต่างๆเป็นไงกันบ้างคะมีข้อไหนที่ทำให้เรารู้สึกขอบคุณรู้สึกที่แปลว่าหัวใจมันสั่นหัวใจมันเต้นหัวใจมันรู้สึกขอบคุณอัลลอฮ์ได้มากยิ่งขึ้นกว่าที่เคยเป็นพี่น้องลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะว่าชอบข้อไหนเป็นพิเศษยังไงก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูเนาะเราสามารถที่จะขอบคุณได้แบบลึกซึ้งสามารถที่จะขอบคุณอัลลอฮ์ได้เป็นเล่มเป็นเล่มเลยนะคะแล้วก็ถ้าพี่น้องที่รู้สึกแย่นะคะจำไว้นะคะว่าระบบสมองเราเนี่ยรองรับอารมณ์ความรู้สึกได้ทีละ1ชนิดไม่บวกก็ลบคนที่คิดของแบบนี้ค่ะจะรู้สึกแย่ได้อย่างไรคนที่คิดของแย่ๆจะรู้สึกดีได้ยังไงถ้ารู้สึกแย่หยิบกระดาษปากกาขึ้นมาค่ะแล้วเขียนอยากได้สกีเพิ่ม นอกจากละหมาดนอกจากขอดุอาแล้วหยิบปากกาขึ้นมาค่ะแล้วเขียนออกมาว่ามีอะไรบ้าง10สิ่งที่ฉันอยากขอบคุณอัลลอฮ์ในวันนี้ขอให้การงานเนื้องานใหม่ๆที่เราทำถวายแด่อัลลอฮ์อัลลอฮ์ทรงพึงพอใจและเพิ่มพูนริสกีให้เราเพิ่มพูนความสงบการมีชีวิตที่ดีทุกด้านให้กับเราทุกท่านนะคะอามีนขอบคุณที่ติดตามรายการคุมผมเปิดสมอง สนับสนุนโดยการ์ดเพื่อให้หัวใจได้รู้สึกดีเพื่อใช้ในการเตรียมตัวกลับไปหาอัลลอฮ์ทบทวนตัวเองทุกๆวันและหากมีวาสนาตื่นเช้ามาอีกวันก็จะเป็นเช้าที่มีประสิทธิภาพเบิกบานใจไม่ลืมดูอายามเช้ารีบสะสมด่วนก่อนหมดคอลเลกชันสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทาง LINE @hayalita